นี่คือ Kinyo B สาม Pro หูฟัง headphone ที่มาพร้อมกับระบบ Active Noise Reduction ลดเสียงรบกวนจากภายนอกได้ ด้วยการกดแค่ปุ่มเดียว ในกล่องนะครับก็จะมีถุงผ้า สายชาร์จ ยู เอส บี Type C และสายแจ็ค สามจุดห้า สำหรับคนที่อยากใช้งานแบบเสียบสาย เชื่อมต่อด้วยระบบบลูทูธ ห้าจุดสี่ driver ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร บอกเลยว่าเสียงดีเบสแน่นแน่นอน
Said she tired, little money, need a big boy. Pull up twenty inch blades like I'm Lil Troy. Now it's everybody flocking, need a decoy. Shorty mixing up the vodka with the liquor. G-Wagon, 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 all the housewives pulling up.
ตัวฟองน้ำบอกเลยว่านุ่มมาก เป็นแบบ Memory Foam ทำให้ไม่รู้สึกเจ็บเวลาใส่พร้อมแว่นหรือต่างหู ช่วยให้เราสวมใส่ใช้งานได้นานขึ้น ในส่วนของปุ่มด้านข้างเขาจะมีฟังก์ชันแถมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เช่นปุ่มเปิดปิดก็สามารถกดเพื่อหยุดหรือเล่นเพลงได้ ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ถ้ากดค้างก็จะเป็นการเปลี่ยนเพลง และปุ่มที่เพิ่มเข้ามาคือปุ่มตัดเสียงรบกวน สามารถตัดเสียงรบกวนภายนอกได้ถึง สามสิบแปด เดซิเบลเลย พับและเก็บในถุงผ้าได้ทำให้ง่ายในการพกพา